เอารายชื่อวรรณคดีเนาะเราจะพูดกันถึงรายชื่อวรรณคดีก่อน ทีนี้เนี่ยพี่ยูก็นะยังคงยึดหนังสือแบบเรียนของกระทรวงศึกษาธิการเป็นหลักเอาไว้ก่อน รายชื่อวรรณคดีนะคะระดับชั้นม หนึ่ง จนกระทั่งถึงม สาม นะคะ ถ้าเป็นม หนึ่งเนี่ยนะคะเราจะได้เรียนกันก็นะจะมีเรื่องนิราศภูเขาทอง นิราศภูเขาทองโอเคอ่ะนิราศภูเขาทองเราก็มีโครงโครงโลกกนิษฐ์ค่ะโครงโลกกนิษฐ์นะคะแล้วบางคนก็ได้ท่องอาขยานด้วยใช่ไหมนาคีมีพิษเพียงสุริโยคุณคุณไหม
เลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้า พิษน้อยหิงโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี
แล้วก็มีสุภาษิตพระร่วง สุภาษิตพระร่วงกาบเรื่องพระชัยสุริยา แล้วก็จะเป็นเสมือนนะแบบอ่านด้วยนะบทสอนอ่านสะกดคำในมาตราตัวสะกดนะมาตราต่างๆอันนี้เป็นรายชื่อวรรณคดีม หนึ่งม สองม สามนะเอาถัดมานะคะราชาธิราชมีกาบเหชมเครื่องคาวหวานด้วยแล้วก็จะมีนะอาขยานที่ท่องการเกือบจะทุกโรงเรียนมัสมั่นแกงแก้วตา
หอมยี่หร่ารสร้อนแรงนะชายใดได้กลืนแกงแรงอยากใคร่ใฝ่ฝันหา
พูดแล้วน้ำลายสอนะคะกาบเหชมเครื่องคาวหวานอ่ะถัดมามหนึ่งยังเรียนเรื่องนะมีนิทานพื้นบ้านด้วยพอลองขึ้นมสองเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่ารายชื่อวรรณคดีเหล่านี้เนี่ยนอกจากนะคุณครูจะสอนแบบเขาเรียกว่าถอดคำประพันธ์เล่าเรื่องย่อให้ฟังแตกประเด็นเนื้อหาเนื้อเรื่องโดยละเอียดแล้วมันยังมีประเด็นอะไรอีกที่เราควรจะต้องโฟกัสและเป็นประเด็นที่มักจะนำมาออกข้อสอบในสนามสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะสนามโอเน็ตนะวัดความรู้นะประเมินความรู้นะระดับชาติระดับช่วงชั้นแล้วยังมีข้อสอบนะสอบเข้าข้อสอบแข่งขันอื่นๆอีกอย่างเช่นสอบเข้าม สี่โรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงอย่างเช่นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มสองจะได้เรียนโครงภาพพระราชพงศาวดารเกิดจากคำว่าพงศะกับอวตารโดยทั่วไปแล้วพระราชพงศาวดารก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์บทเสภา บทเสภานะบทเสภาสามัคคีแต่คำนี้น้อยคนที่จะอ่านถูกบทเสภาสามัคคีสระเอสอเสือวอแหวนกอไก่พี่อูขอขีดเส้นใต้สีเหลืองเอาไว้ก่อนวิศวะกันมาและสามัคคีนะสระเอสอเสือวอแหวนกอไก่แล้วก็ขีดเส้นใต้คำเดิม อ่าคำนี้ต้องอ่านว่านะบทเสภาสามัคคีเสวกค่ะต้องอ่านเอาเสียงสองพยางค์ว่าเสวกนะคะ อ่านเอาเสียงว่าเสวกพูดตามพี่ยูพร้อมกันหนึ่งสองสามเสวก เสโวก และเซโวก ดีมากนะคะเราจะไม่อ่านแบบว่าเขินๆว่าบทเสภาสามัคคีเสวกนะเธอเอาล่ะถัดมานะคะเราเรียนศิลาจารึกหลักที่หนึ่งศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชอ่ะปีที่เราประดิษฐ์อักษรไทยก็จะตรงกับปีพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกไปแม่จำได้หนึ่งแปดสองหกพ่อกูชื่อศรีอินทราทิตแม่กูชื่อนางเสืองพี่ตูชื่อบานเมืองตูพี่น้องท้องเดียวห้าคนผู้ชายสามผู้หญิงสูงพี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็กนะคะวรรณคดีเรื่องนี้นอกจากเราจะได้เรียนนะคะลักษณะภาษาที่ใช้ในสมัยสุโขทัยนะคะสมัยสุโขทัยและยังได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของภาษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงเรื่องของคำศัพท์เรื่องของความหมายบทละครเรื่องรามเกียรติ์รามเกียรติ์ก็เกิดจากคำว่ารามกับคำว่าเกียรติแล้วก็เติมเครื่องหมายทัณฑฆาตไปที่ตอเต่าสระอิจึงอ่านออกเสียงว่ารามเกียรติ์นะถ้าน้องปิดเครื่องหมายทัณฑฆาตออกก็คือรามเกียรติ์เห็นไหมรามเกียรติ์นะบางคนบอกเอ้าเพิ่งรู้นะคะอ่าเรื่องนี้ก็เป็นวรรณคดีที่เชิดชูยกย่องสรรเสริญนะคะวีรกรรมบทบาทของพระรามซึ่งเป็นพระนารายณ์อวตารลงมาปราบยุคเข็นอ่ายุคเข็นในที่นี้ก็เกิดจากอะไรเกิดจากนนทกจำได้ไหมนนทกอ่ะที่นะคะอืมนะกลับมาเกิดเป็นทศกัณฐ์ไงใช่เปล่าชาตินี้มีแต่สองหัดจงไปอุบัติเอาชาติใหม่อ่าใครเรียนมานะบทเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะจำได้ที่พระนารายณ์นะคะคืนร่างกลับมาจากนางอัปสรใช่ไหมหลังจากที่ปราบนนทกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะก็น่าเห็นใจนนทกนะถ้าไปอ่านเนื้อเรื่องวรรณคดีจริงๆแล้วอ่ะเนาะนารายณ์ปราบนนทกอ่ะโอ้นะคะเราก็เห็นใจนนทกนะบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกค่ะตอนนารายณ์นารายณ์คือพระนารายณ์นะนารายณ์ปราบนนทกอ่ะนนทกเป็นยักษ์นะคะที่ทำหน้าที่อะไรอ่ะล้างเท้าเทวดาใช่ไหมแล้วปรากฏว่าก็ถูกเทวดาใจร้ายนิสัยไม่ดีอ่ะอืมกลั่นแกล้งรังแกเขกหัวบ้างนะดึงผมบ้างนะอ่ะจนหัวล้านนะหัวเกลี้ยงถึงเพียงหูอ่ะใช่ป่ะดูเงาในน้ำแล้วร้องไห้อ๋อน่าสงสารนนทกเนาะด้วยความที่ทำไมเจ็บแค้นเคืองโกรธนะคะอ่าด้วยความดีที่ทำก่อนนะด้วยความดีที่ทำก่อนก็ไปขอพรนะจากพระอิศวรจงพระอิศวรนะประทานนะนิ้วเพชรมาให้ชี้ไปที่ไหนคนนั้นก็ทำไมตุยเยสู่ขีดเกลใช่ไหมคะ นะคะตุยเย่สู่ขิดเกลกันไปเลยนะแต่ด้วยความที่ความแค้นมันก็สุมแน่นอยู่ในอกใช่ไหมล่ะพวกเทวดาที่นิสัยไม่ดีกลั่นแกล้งเรานนทกก็เลยทำไมใช้นิ้วเพชรที่ชี้ไปที่ไหนคนนั้นก็ตุยเย่สู่ขิดอ๋อเกลนั่นนะก็ชี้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 จนกระทั่งทำไมโอ้ลำพองใจฮึกเหิมคราวนี้ก็ทำไมอ่ะชี้เลยชี้ชี้ชี้ไม่หยุดเลยเอาถัดมาก็จะมีกับหอกโคลงประพาสทานทองแดงนะประพาสทานทองแดงมสองเรียนอะไรอีกนะคะมสองได้เรียนโครงสุภาษิตพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพิวขอย่อว่าโครงสุภาษิตรัชกาลที่ห้าได้ไหมโครงสุภาษิตนะโครงสุภาษิตนะรัชกาลที่ห้านะโครงสุภาษิตรัชกาลที่ห้าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกลอนดอกสร้อยหนึ่งบทมีแปดวรรคใช่ไหมกลอนดอกสร้อยอ่ะกลอนดอกสร้อยแล้วก็จะขึ้นต้นด้วย pattern วรรคแรกจะเป็น x เอ๋ย x y ใช่ไหมเช่นวังเอ๋ยวังเวงงังเหง่งย่ำค่ำระฆังขานนะอย่างเงี้ยเรียกว่ากลอนดอกสร้อยหรือวรรคแรกขึ้นต้นนะ x เอ๋ย x y อย่างเช่นเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคำที่หนึ่งกับคำที่สามจะซ้ำเป็นคำเดียวกันขั้นด้วยคำว่าเอ๋ยจริงไม่จริงแมงเอ๋ยแมงมุมแมวเอ๋ยแมวเหมียวอย่างเนี้ยเรียกว่ากลอนอะไรกลอนดอกสร้อยกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า ชื่อดูวังเวงน่ากลัวใช่ไหมแต่ความจริงแล้วนะคะอืมเป็นวรรณคดีที่ให้เรานะ ระลึกนะถึงถึงความตายใช่ไหมคล้ายๆกับมรณานุสติด้วยในบรรดามต้นมหนึ่งมสองมสามพี่ยูคิดว่ามสามมีรายชื่อวรรณคดีที่กำหนดให้เรียนแบบไฟบังคับเนี่ยน้อยสุดเลยบทละครพูดเรื่องเรื่องอะไรคะเรื่องเห็นแก่ลูกพระอภัยมณีนะ พระอภัยมณีผลงานของครูกรสุนทรภู่นะคะถ้าเป็นนะแบบเรียนของกระทรวงศึกษาธิการก็จะกำหนดให้เรียนตอนพระอภัยมณีเหนนางผีเสื้อสมุทรวรรณคดีเรื่องถัดมาก็จะมีพระบรมราโชวาทนะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมราโชวาทพระบรมราโชวาทรัชกาลที่ห้าเรื่องถัดไปคืออิสรยานภาษิตอิสรยานภาษิตค่ะบางคนเขาเรียกว่าภาษิตอิสรยานก็ไม่ผิดบาปอะไรนะคะแต่ถ้าเป็นหนังสือเรียนกระทรวงเรียกว่าอิสรยานภาษิตนะจ๊ะถัดมานะคะก็จะมีบทภาคเอราวัณ
อินทรชิตบิดเบือนกายินเหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณนี่นะช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขันเผือกพองผิวพรรณสีสังสะอาดโอลา
บทภาคเอราวัณเธอ เอาล่ะและนี่คือนะคะรายชื่อวรรณคดีระดับชั้นม.ต้นที่น้องๆจะได้เรียนกันนะทั้งม หนึ่งม สองและม สามนะคะดูเหมือนว่าม สามจะเรียนวรรณคดีจำนวนเรื่องน้อยที่สุดยินดีด้วยกับพี่ม สามนะคะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า